สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงคำที่เขามักนำมาใช้กันดู๋ๆ นะครับ ในเพลงลูกทุ่งอีสาน คันแม่นเฮารู้จักแล้วก็สิได้ ควรสิหลีกเลี่ยงนำมาใช้นะครับ ในเพลงเจ้าของ ที่เจ้าของหัดแต่ง หรือว่าแต่ง ควรหลีกเลี่ยงในที่นี้ก็คือบ่แม่นว่าห้ามนะครับเนาะ คันแม่นเฮาเล่าเรื่องคนละอย่างกับเขา เฮาก็นำมาใช้ได้ แต่ว่าคันบ่จำเป็นก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับเนาะ จริงๆ แล้วมันก็มีหลายกว่านี้นะครับเนาะ แต่ผมก็ฟังมา ลองจับมาเท่านี้เนาะ จริงๆ มันก็มีหลายกว่านี้อยู่ครับ คลิปนี้ก็ลองเสือมาบอกจัก 10 คำ เอาคำที่ได้ยินดู๋ๆ นะครับ ของเพลงมันได้ยินดู๋นะครับ ยินบ่อยคำเนี่ย คำแรกก็นี่โลดครับ เบิดใจเบิดฮัก ลักษณะเนี่ย สิได้ยินบ่อยครับ สองก็หลูโตนครับ หลูโตนแหน่สิ บ่หลูโตนกัน แบบเนี้ยสิได้ยินดู๋ครับ สามก็เหลือใจครับ เหลืออกเหลือใจ สี่ก็ดีปานใด ห้านี่ก็ตั๋วครับ มันก็มีหลายตั๋ว ตั๋วกัน ตั๋วกันบ่เซาจั่งซี้ หกก็ส่ำนี้ส่ำนั้น อิหยังประมาณนั้น เจ็ดก็บ่งึดครับ แปดก็คิดฮอดนะครับเนาะ เก้าก็คิดต่อซั้นนะครับ แล้วคำที่ 10 ก็แปะตาย คำพวกนี้นะครับที่เราสิได้ยินบ่อยๆ ในเพลง เขายังนำมาใช้กันหลายครับ ยามเราแต่งก็พยายามหลีกเลี่ยงไปนะครับ พยายามบ่เอามาใช้หลาย แต่ว่าก็บ่แม่นบังคับว่า มันก็นำมาใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นคนละเรื่องกับที่เราเล่า เราก็นำมาใช้ได้ คลิปนี้ก็บ่เว้าหยังหลายนะครับนะ ก็เดี๋ยวสิลงเพลงไว้ให้ครับ เพลง คันไผอยากได้ก็ทักไลน์ทักเฟซมาครับ ให้ซื่อๆ เสียงบ่ค่อยมีนะครับเนาะ ให้ทนฟังเอานะครับเนาะ เจ้าเลือกแล้วว่าสิฮักกับเขา ฮักของเฮาคือสิบ่ได้ไปต่อ เจ้าให้โอกาสอ้ายมาโดนแล้วน้อ ถึงอ้ายบ่ท้อ แต่เจ้าคงรอบ่ไหว อ้ายเข้าใจ อ้ายขอโทษ อ้ายบ่โกรธ หากเจ้าสิเปลี่ยนใจ บ่โทษเจ้า สิบ่โทษไผ ย้อนเหตุอันใด อ้ายเข้าใจดี ย้อนจน เจ้าอุตส่าห์หลูโตน เป็นกำลังใจ แต่โครงการฝันยังบ่ไปฮอดไส สู้ปานใด อ้ายยังจนบ่เซา อ้ายบ่อยากเห็นเจ้าลำบาก ยอมให้เจ้าจากไปฮักกับเขา ถิ่มอ้ายไว้บนทางฝันสายเก่า สิยอมเป็นแฟนเก่า ให้เขาเป็นแฟนใหม่ อ้ายเข้าใจ อ้ายเข้าใจ อ้ายเข้าใจดี